อ่าบรรยากาศสดๆฝนตกเด้อพี่น้อง
ตังยาวะนิพา
ก็เลยป้อนบาทสวรรค์อยู่ที่วัดบ้านกุดสูงเมืองอาจสะพรแขวงสะหวันนะเขต
นังสรณังคัสสามิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
อ่ามาติดตามเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อาบรรดาเพิ่นเพจทั้งหลายเออที่เข้าเบิ่งเข้าชมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ
วิสาจารณะสัมปันโนสุขโต
เออ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปเออ
โล ธรรมสารติสาสาเทวมนุสานังพุทโธ
อ่าเบิ่งบรรยากาศสดๆเด้อพี่น้องเด้อ
ภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากา
อ่าบรรยากาศสดๆฝนตกเออครูบาเพิ่นบินบาท
ทิปัสสิโกโอปนาสิโก
บ่ได้ก็เลยป้อนบาทสวรรค์เด้อพี่น้อง ตั้งบาทไว้แล้วก็พากันป้อน
ปัจจ ตังเว ติตาโพวิโยเยติสุปฏิปันโน
อ่าบรรยากาศสดๆเด้อพี่น้องเด้อ
ภะคะวะโต
งานบุญข้าวประดับดิน
สาวกสังโฆ
ที่บ้านกุดสูงเมืองอาจสะพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง
ตัวสาวกสังโฆญาณปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก
อ่ามาเบิ่งบรรยากาศสดๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
สังโฆ สามีจิปฏิปันโน
เออ
ภะคะวะโต สังโฆ
มื้อนี้ก็ฝนตกลิ้นพี่น้องผู้กลางจองก็มีนะ
ญาติตังจตาริปุริสายุคาติยตาปุริสาภุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโย
<laughs> ผู้กลางจองก็มี ฝนตกฝนตกพี่น้อง อ่ายองยี่สีไฟ <laughs> ยองยี่ เฮ็ดได้เฮ็ดได้เว้าแน่ฝนตก
ปา
เมื่อเนี่ยครูบินบาดบ่ได้แล้วก็
โล อัญจลิกาลเนโลอานุตรังปุญญาเภ
เลยป้อนบาดสวรรค์เอา อ๋อลูกบ้าน เออมีแต่ผู้กลางจองได้ฝนตกเด้อพี่น้องเด้อ
ตังโลกัสสะ ติปะหุงสห
ฟังมาเร็ว
สามปิเน
มันมันมีสามบาทแล้วเออแล้ว
ติตังสาวุทันตังคาริเม
อ่ามาเบิ่งบรรยากาศฝนตกเด้อพี่น้องเด้อ บุญบ้านกุดชุ่งเดินเก้าดับ
ลังปานาติธรรมาวิตินาสิตวามุนินโท
อ่าต ฝนฝนพี่น้อง
ตันเตสสะปวันตุเตสยมังสลาเนมาลาติเนกามปิโยสิตาสาปาราติโก
ฝนตกฝนตก อ่าฝนตกฝนตก อ่ามาเบิ่งบรรยากาศสดๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ลัม
เออ ที่อยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศเออเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ
กามกามกาทยากังคันเตสุทันตาวิตินาสิตวามุนินโทตันเตสสะปวันตุเตสยมังสลานีนาลาติเลงกัสวาลังอาติมา
บรรยากาศ บุญเดือนเก้าพี่น้อง ฝนตกฝนตก ครูบาเพิ่นบินบ้านไม่ได้แล้วก็เลยพากันป้อนบาทสวรรค์เอาเลยพี่น้อง ฝนตกฝนตก อ่าโตจองดำสลานซ้ำดอกเห็ดอันนี้ <laughs> โอ้ซ้ำเห็ดโป้บานสลานอยู่นี่ปาโต
ภาวะเกสกามสานิวาสุธาลุนันตังเม
หามาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ตามปุเสกาวิธินาสิตวามุนินโท
เออบรรยากาศสดๆอยู่ที่เดิน
ตัน
บุญเดินเก้าดับบ้านกุดสุงเนาะบุญข้าวประดับดินบ้านกุดสุง
พลาเน
นะ รายงานสดอยู่ที่บ้านกุดสุงเด้อพี่น้องเด้อ
โอเกตคาตมาติอาสาสุธาลุนันตังทาวันติโย
เออ ถ้าผู้เลือกเขาเบิ่งเขาชมแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ
ตนะปะตังสุเลมาลวันตังเอเตปิสาปตัง
อ่าเขาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
วะ
อืม
โสตันเตสตาปวันตุเตสยมังสลานีกาตวานกาตามุทาลังเว
บรรยากาศสดๆบรรยากาศสดๆ อ่าบรรดาออกตนญาติโยมกับกลางจองได้พี่น้อง ฝนตกฝนตก อ่าฝนตก
วกาติเนยาจิจา
อ่าเขาเบิ่งเขาส้มนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
นาตุตาวจานาสาน นามาเสตันเต
บรรยากาศบุญห่อข้าวประดับดินบ้านกุดซุ่งพี่น้อง
นะโส มานิติยา
ฝนตกซ้ำเสาฝนตกบ่เอิ้นเลย
ตันเต สตาปวันตุเต
เออทั้ง
สย มังคลาเนตาจาวิหานังปฏิ
เท้าแก่ศิลวัตแนวโฮมเพิ่นก็เลย เป็นป้อนบัตรสวรรค์เพิ่นบอกเออตั้งบาทไว้แล้วก็ไปป้อนเลย
สตาตวาตเนโตวาตาติโลเก
อ่ามาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ส ติยัง ปัญญา
อ่าบรรยากาศแออัดเด้อพี่น้อง
ปฏิ ภาวิโต สิตวา
ฝนตกจากจากฝนตกจากจาก
เน โต ตันเตสตา
อ๋ออยู่หอห้องข้ามพี่ก็เต็มตึงพี่น้อง
ลาเนนันโต
เออมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
พุทธตาวิปุตา
เอ
เอเตโต
อ อ่าผู้เลือกเฮาเบิ่งเฮาชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ
ปานาโตวิปุตเตสาวิปุยาสิตวาโนเนโต
ฝนตกอันนี้คู่บินบ้านไม่ได้แล้วก็เลยป้อนบาทสวรรค์เอาเด้อพี่น้องเด้อ
สยมังคลาเนตุคาติเตปุสเตนะสุตตา อีธาเนสุปาตวา
บรรยากาศถ่ายทอดสดบุญเดินเก้าดับบ้านกุสุมเด้อพี่น้องเด้อบุญห่อข้าวประดับดิน
เน โก สังสุขั งอธิกม
เออ เดินเก้าดับ
นานาโล
มื้อนี้กับฝนตกมดมือมดคืนเลยพี่น้อง
สปันโน มหากาลุติโกนาโต
เออ บรรยากาศสดๆเด้ออยู่ที่วัดบ้านกุดซุงเมืองอาจสะพรแขวงสะหวันนะเขต
ปา อินาโภเลตวาปรามีสัมภาปะโต
ตอนนี้กำลังถ่ายทอดสดอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เออครอบอกครอบเจอที่เฮาเบิ่งเฮาส้มพี่น้องอ่าโต
ติโมตมาวลังเอเตนะสาจวาเส
โอ้อยู่ตามห่มไหมอยู่ตามพี่เลย อ๋อโต
นาวัน
อ่าเฮาเบิ่งเฮาส้มนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
สยมังคลาสนันโตโพ
อยู่ที่บ้านกุดซุงเมืองอาจสะพรแขวงสะหวันนะเขต
ธิยามุเลสาสญานังนันติวาสโน
อ๋อโต
เอ วัง
ผู้อยู่ในผู้ก็มีเนาะ <laughs> อยู่
โอ เยสยสุสยมังคะเล
อ่าบ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อฝนตกฝนตก
อาปลาจิตาปลังเก
อ๋อ เจ๊ใหญ่เฮาสบายดีเอ้ย
สีเส ตตาวิโส้สะเล
โอ อยู่ดีมีแห้ง
อาติเส
เออมามื้อเลยมาได้จะมือละ
เต สาปา อาชาปะโต
ฮะ
อาสโล
มาว่านนี่วะ
ตันติสุนาปตังสุมังคลังสุปาปตังสุโห
เออมีได้กลับหงายตี เอ อเออบัด บัดแล้วละหาโง่หาเพลมาเผาสิก่อนเนาะ
ติตังสุขาโนสุโม
อ่าอันนี้เจ๊ใหญ่เพิ่นอาขอบอกขอบเจอหลายๆเด้อ
โห ตุจาสุเยทาพมมาจา ชาตินังกาจกรรมังวาจกรรมังปทาสินังปทาสินังมโน
อาเบิ่งเฮาชมกันเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้กำลังถ่ายทอดสดอยู่ที่บ้านกุดซุงเมืองอาจสะพรแขวงสะหวันนะเขต บรรยากาศสดๆอยู่วัดบ้านกุดซุงเด้อพี่น้องเด้อ
กัมมังปณิ
ในเมื่อฝนตกลิ้นป้อนบาด
ชาตินาปทาสินานิกา
เดินไม่ได้แล้วก็เลยป้อนบาดสวรรค์นี่ก็พี่น้องโอ้ยเพิงฝนอยู่พี่น้องเอ้ย
อาปันตาเต
เพิงฝนเพิงฝน ให้เฮ้ยลายจะได้ข้าวต้มมั้โอ้
ตาติ
อ่าบรรยากาศสดๆเด้อพี่น้องเด้อ
พอพี่ก็ได้ มันเป็นที่ตมมันเป็นแต่ละสูง
อ๋อ เฮียใหญ่พวกก็มาสบายดีไอ้ โอ้อยู่ดีมีแห้ง จ้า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 โอเคโอเคคือเก่า โอ้บายดีเฮีย อ่าบายดีพะเรา อยู่ดีมีแห้ง จ้าจ้ากินข้าวแซ่บเนาะกินได้นอนได้โอเค อยู่มันขวัญยืน อ่ามาส้มบรรยากาศสดๆนำกันเด้อพี่น้องเด้ออยู่ที่วัดบ้านกุดสูงเมืองอาจสะพรแขวงสะหวันนะเขต ขันเฮาเบิ่งเฮาส้มแล้วแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ
เอาเรา เอานี่กาขอ
เออบรรยากาศสดๆอยู่ที่วัดบ้านกุดสูงพี่น้อง
อนุญาตเนาะขอการเคารพนับถือทักแทงมายังออกสมญาติโยมอุปสมบทติกาเนาะ
อ๋อบรรยากาศสดๆเด้อ
ประกาศให้รับผู้แจ้งการให้รับผู้ขอมูลรายละเอียดเนาะหลังจากว่าออกส่งญาติโยมเนาะ
ฝนตกก็บ่ได้เศร้าพี่น้อง
ตักบาตรสำเร็จแล้วไก่พระข้าวลุกลาตามเมื่อได้เด้อถ้ารับทอดจากน้ำอุทิศส่วนบุญตะกอนเนาะ เอาหลังจากว่า
อ่ามาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่บาตรพระสงฆ์สามเณรเนาะหรือว่าบาตรสวรรค์สำเร็จแล้วก็ยังมีบาตรพิเศษด้วยออกส่งญาติโยมบาตรสวรรค์เทโวเนาะก็คือพระวันเกิดเนาะที่ร้านถ้ำอ่าอยู่สถานที่ต้นโฮมโพธิ์เนาะ
บรรยากาศสดๆพี่น้อง บุญเดินเก้าดับบุญห่อข้าวประดับดินอยู่ที่วัดบ้านกุดซุ่งเมืองอาจสะพรแขวงสะหวันนะเขต
การแนะนำการนี้เป็นวันดีวันพิเศษเนาะ ออกเป็นญาติโยมอยาก ไปขอลาภขอพร
เออ ตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่เด้อพี่น้องเด้อฝนกำลังทยอยทยอยลงอยู่
นำพระพุทธรูปองค์ใด ไปเกิดวันใดเนาะ อยู่ในนั้นก็มีพระวันเกิดตลอดเจ็ดวันเนาะเข้าไป
ฝนก็บ่ได้เศร้าเลยพี่น้อง
ป้อนบาตรสวรรค์เทโวและกาขอลาภขอพรสัจจะอธิษฐานปรารถนาตามที่ประสงค์ภายเล่าเนาะ อยู่สถานที่ด้านถ้ำหรือว่าต้นโพธิ์
อ่ามาเบิ่งบรรยากาศสดๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เนาะ ที่
อยู่ที่บ้านกุดซุ่งเมืองอาจสะพรแขวงสะหวันนะเขต
ออกผลญาติโยมหรือว่า เพิ่นไป ประตูไว้อยู่สถานที่นั่นเนาะเข้าไปใส่บาตรสวรรค์หรือว่าใส่เข่าบูชาเนาะหลังจากว่าใส่บาตรสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วกับบุญพ่อลบลาตามเมื่อได้เนาะเออถ้าเนาะ ฮับพรอยากหน้าบริสุทธิ์บุญตะกอนไปถึงพ่อแม่ปู่ย่าตานายลูกเต้าหลานเหลนเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าทรัพย์สินเดรัจฉานโตที่ได้ขาดกินบ้านปั้นกินจิ้มญาติติดบาปมาน้ำญาติติดกรรมมาต้องแน่นอนเออ แล้วการยังมีท่านใดผู้คนใดออกคนญาติโยมยังบ่เขาเข้าใจเนาะ เรื่องการใส่บาตรสวรรค์เทโว หรือว่าเข้าไปขอลาภขอพร สัจจะอธิษฐานอยู่ในสถานที่ด้านธรรมพระวันเกิดเนาะ เข้าไปแล้วก็ใส่เข่าบูชมบูชาที่ดอกไม้ธูปเทียน
อ่าเฮาเบิ่งเฮาชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศสดๆบรรยากาศสดๆอยู่ที่วัดบ้านกุดซุ่งเมืองอาจสะพรแขวงสะหวันนะเขต อ่าฝนตกพี่น้อง บรรยากาศแออัดขนาดพี่น้องเอ้ย ฝนตก กำลังถึงเวลาป้อนบาตรตักบาตรฝนตกพี่น้อง เลยเบิ่งคันจ้องซ้ำดอกเห็ดนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> เลยเบิ่งคันจ้องซ้ำดอกเห็ดนี่สลานอยู่ อ่าบรรยากาศถ่ายทอดสดเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศถ่ายทอดสดบุญห่อข้าวประดับดินเดินเก้าดับอยู่ที่บ้านกุดซุ่งเมืองอาจสะพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง ที่ประเทศลาวเด้อพี่น้องเด้อ
ลำบากของได้เพราะว่าความเป็นธรรมชาติเป็นความธรรมชาติของเออด้วยความสะดวกเนาะ เอาไปให้เดียวกันเดี๋ยวเราก็อยู่ของธรรมชาติเนาะที่ว่าเขาเฮ็ดบุเป็นเขาแต่งบุเป็นเนาะ สถานที่ส่งบารมีการใช้ความอดทน
อ่าบรรยากาศสดเด้อพี่น้องเด้อ
ลำบากการทางอุปสรรค หลายๆอย่
อืม อ่าเฮาเบิ่งเฮาชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อจากสอง YouTube ไป๋ยมมะลาดเด้อพี่น้องเด้ออยู่ที่บ้านกุดสูงเมืองอาจสะพรแขวงสะหวันนะเขตเออ จากเฮาเบิ่งเฮาชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้เด้อเออ เออนักฮ้องสองไม้พี่น้องเอ้ย เออ ปนสมะเละปนสมะเละ <laughs> สมะเละเลย วู้ธนชาติพี่น้อง บรรยากาศสดๆเด้อพี่น้องเด้ออยู่ที่บ้านกุดซุง บุญห่อข้าวประดับดินบ้านกุดซุงเดินเก้าดับพี่น้องเอ้ย ฝนตกฝนตก เออฝนตกบ่ขาดสายเลยพี่น้องเอ้ย ฝนตกแห้งฝนตกแห้ง อ่าเฮาเบิ่งเฮาชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอองานบุญประเพณีอยู่บ้านกุดซุง
เดือนหกจะแม่นบุญวิสาขาบูชา วันพระพุทธเจ้าเกิดวันพระพุทธเจ้าตรัสรู้วันพระพุทธเจ้าเกิดกับอรหันต์เนาะแม่นเดือนหกเพ่งเนาะ เดือนเจ็ดแม่น บุญเรื่องกระโดดจากเมืองบ้านเฮาเอิ้นว่าบุญผู้เป็นละบ้านเนาะบุญบ้านเนาะ
บินก็ได้บ่
เดือนแปดแม่นบุญ เขาพรรษา
พอแล้ว
อันนี้ผู้ใหญ่เพิ่นศิลวัตรใหญ่เพิ่นอันนี้ <laughs> สบายดีสบายดีศิลวัตร
อ่าสบายดี
เจ้าอยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้งเจ้าเจ้าเจ้าเห็นได้ฝนตกเนาะ
ฝนตก
เอออีกตามสถานการณ์เนาะ
แม่แล้ว
เออ
ฝนตกปอนบ้านบ้านเฮา
ปอนบ้านบ้านเฮา เออนี่ศิลวัตรใหญ่บ้านกุดซุงนี่เมืองอาจสะพรแขวงสะหวันนะเขตเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อ่าบ่ว่าการฝนตกฝนตก อ่าเข้าเบิ่งเข้าชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศสดๆ อืม อืม อ่ามาเบิ่งมาชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อเออ ทางสองไม้ไป๋ยมมะลาดที่บ้านกุดซุงพี่น้องเออ ถ่ายทอดสดจากสองยูทูบไป๋ยมมะลาดเด้อพี่น้องเด้อ เออถ่ายทอดสดบุญห่อข้าวประดับดินเดินเก้า ดับบ้านกุดซุงพี่น้องเออตามฮีตสิบสองข้องสิบสี่ฮีตนี้ข้องเจียง เพิ่นก็ได้เฮ็ดแต่ปูแต่ปูปูสังกะสาหญาสังกะสีเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เลยเฮ็ดบุญเฮ็ดทานตามประเพณี ปู่ย่าตานายเฮาเคยพาเฮ็ดกันมาพี่น้องเอ้ย มาติดตามเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อเออ
สวรรค์เกษตรกับบ้านเฮานี่เองนี่แหละเนาะเออเอา
อ่าบรรยากาศสดๆเด้อพี่น้องเด้อ
จะได้กา
อยู่ที่บ้านกุดซุงเมืองอาจสะพรแขวงสะหวันนะเขต
ต้องต้องเรื่องยังที่ได้ต้องทำเนาะ เออพญาทนกันนี่ตอนนี้ใส่ปันแจกได้เนาะเฮาก็แยกอ้อมได้ที่ต้องไม่พักกาว่าสั่นเนาะอ่าก็ต้องเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่มบ่ฮอดใส่อิ่มท้องเขานั่นผู้บ่กินเนาะอ่าถือว่ามื้อนี้ไผก็มีใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสว่าสั่นเนาะอ่าได้มากินข้าวร่วมผ้ากินปลาร่วมถ้วยกินกล้วยร่วมมีกินปีร่วมจากอาบน้ำร่วมว่างฟังธรรมร่วมวัดปัดเข่าร่วมล้านมากินมาทานประสานที่ประสานใจเป็นเจ้าภาพเจ้าสภาโมทนาประกอบส่วนน้ำกันมาสั่นเนาะเออเอากาขอเชิญส้มอนุโมทนาต่อการทุกคนคนบุญให้บุญข้ามบุญสู้
เออ อ่าเฮาเบิ่งเฮาชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่าติดตามนำกันเด้อพี่น้องเด้อติดตามนำกันเด้อ อ่าขอบอกขอบเจอที่เฮาเบิ่งเฮาชมเด้อพี่น้องเด้อ อ่าบรรยากาศสดๆเด้อพี่น้องเด้อ
บุญสู้บุญทรงบุญแทนให้ที่ดีที่แห้ง
บรรยากาศสดๆอยู่ที่วัดบ้านกุดซุงเมืองอาจสะพรแขวงสะหวันนะเขตเออ
จากรุ่งเรื่องในหน้าที่การงานเด้อทุกท่านทุกคนเนาะ ถ้าว่ามีเล่นที่หนึ่งประการใดก็ให้เป็นไปด้วยชอบประกอบไปด้วยท่าน
อันนี้ บุญ ประเพณีบุญเดินเก้าดับพี่น้องบุญห่อข้าวประดับดิน
นำเอาแต่พุทธิพุทธรรมไปพุทธรรมรักษาเนาะ ให้ดูเป็นสุขทุกปฏิจากโรคไข้ไข้เจ็บเนาะดูทุกกินหวานบ่ซ่าบ่น่าน
เออ ฝนตกพี่น้องเอ้ยครูบาเพิ่นบินบาตบ่ได้ฝนตกแล้วก็เลยป้อนบาตสวรรค์เอาพี่น้องเอ้ย
การให้พากันร่ำกันรวยว่ากันเนาะ เออให้มีแต่ความสุขกายสบายใจเนาะเออมีความสุขท่านจะเริ่มท่านไปแล้วก็จะได้เรียนได้หลงให้มันกลับมาดงของพระเจ้าที่เจ้าว่ากันเนาะเออท่านไปแล้วก็จะได้ไปทางอื่นแล้วเนาะให้ผมยกคนอื่นมาใส่ไทยสะถุงของพ่อพ่อแม่ที่เก่าแหละเนาะมันจะได้กินได้ท่านต่อไปว่าท่านเนาะเออขอความมั่นใจได้ได้เนาะ
อ๋อโต อ่าบรรยากาศสดเด้อพี่น้องเด้อ เออบุญประเพณีอยู่ที่บ้านกุดซุง เฮาเฮาป้อนบาตรมีเฮาเป็นแถวเนาะท่านเพื่อท่านเฮาหรือโย่ซ้ำควายส่วนควายเลย <laughs> ซ้ำควายส่วนควายตามตามกันตึงตั้งตึงตั้งเลยบัดนี้สมัยคำโกยโกยคำไหมเลย เออ คำบ่เฮ็ดเป็นท่านเป็นแถวไปเนาะ เฮาเฮาเบื้องขวาก็อ้อมไปเบื้องซ้ายไปเรื่อยๆ อ่าบายดีแล้วพี่น้องเด้อเออ บรรยากาศสดๆอยู่ที่บ้านกุดสูงเมืองอาจสะพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง บุญห่อข้าวประดับดินเดือนเก้าดับพี่น้องเอ้ย ฝนตกฝนตกมันก็เป็นตามฝนตกหั่นละพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศฝนตก เพราะว่าฝนตกได้เจ็ดมื้อเจ็ดคืนแล้วพี่น้อง เออให้ผู้ใหญ่เพิ่นเก็บเครื่องเก็บของไปนำ เออเก็บไปนำ อ๋อตัว อ่าเบิ่งเด้อตามกันเด้อพี่น้องเด้ออ่าคอยเบาๆคอยเบาๆ เออ คอยลิ้นคอยกินไปบุญบ้านเฮา มันมีคำง่ายเนาะ อ่าอดใจรอเด้อพี่น้องเด้อผู้ที่ ตักบาตรหยาดน้ำแล้วแล้วก็ผู้บ่ทันได้ตักบาตรแล้วก็รอรอนำกันเด้อพี่น้องเด้ออดใจนำกันพี่น้อง ในเมื่อบรรยากาศมันบ่เป็นเจอเฮาแล้วก็เฮ็ดได้ อิงตามบรรยากาศเฮ็ดเฮาละ เอออดใจรอนำกันเด้อพี่น้องเด้อในใดก็บุญบ้านเฮาอยู่แล้ว อ่าชมบรรยากาศสดๆนำกันพี่น้องฝนตกฝนตก เออ บุญประเพณีอยู่ที่บ้านกุดซุงเมืองอาจสะพรแขวงสะหวันนะเขตบุญเดินเก้าดับบุญห้อข้าวประดับดินพี่น้อง ฝนตกก็เราก็เลยเฮ็ดตามฝนตกนี่แหละพี่น้องเอ้ยฟ้าฝนมันบ่เป็นเจอเฮาอ่าบ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ อ่าผู้เฮาเบิ่งเฮาชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจเฮ้อ อ่าขอบอกขอบเจอ บรรยากาศสดๆพี่น้อง เออเพิ่นตักบาตร ตั้งบาตรตักบาตรพี่น้อง
เจ้าภาษาทุปริสุทโธอนุโมทามินอดีกาที่ว่ามาอีกแล้วแก้วเตียนสัทธาดีเพิ่นว่ามาเมื่อนี้มาดีมางามมาหุบเอายอดบุญมาสั่นยังมีสัทธาโยมแม่ผู้มีน้ำเสือแม่เข่าแตงอ่อนนอความด้วยครอบครัวผัวเมียและลูกเต้าเพิ่นก็มีใจใส่ศรัทธามาอุปโมทนากองการกุศลผลบุญกองบุญร่วมซึ่งมีจำนวนปัจจัยเงินสดอยู่สิแม่นเศร้าพันกีบดอกไม้เทียนคู่ว่าสั่นเนาะกาสาธุปาริสุทโธอนุโมทามินอท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านประธานใหญ่อาวุโสมีปัจจัยมาโมทานต่อยอดบุญในตอนนี้ขอบุญบารมีแก้วแนวดีให้อยู่ทรงอานิสงส์ส่วนนี้ให้ดีแผ่ดินไปหลังท่านว่าปรารถนาตั้งเอางัวควายหรือเป็นไก่ว่าแต่คิดอยากได้ให้ไหลเรื่อยอยู่บ่เศร้า
อ่าเถอะ บรรยากาศสดๆฝนตกพี่น้อง ฝนตกยามเช้า
บอกว่าขึ้นและคำเศร้าให้ไหลลังมาหาให้ไหลมาที่มาคือสู่ขึ้นข้ามือให้มีเงินกี่เงินล้านให้ได้ท่านอีกต่อบุญจงรอดช่วยคำย่ำเจ้าเกสลา ห้อยท่านสาอยามีเข่าผิวกายยาเหลืองลาให้เจ้าสู้สัวฝ่าให้แข็งกล้ากลัวตาเว้นผู้เด้อโยมเมเด้ออายุวโนสุขังพระรังสาธ
สาธุสาธุ
ุ
อ่าขอบอกขอบเจอหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่เฮาเบิ่งเฮาชมเด้อเอาขอจบคลิปเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ